สวัสดีครับ Chawalit Crazy DaD ครับ มีเทคนิคง่ายๆเรื่องรถมาฝากครับผม แต่ผมก็ยังมีเทคนิคนะครับ เช็คเรื่องสตาร์ทไม่ติดมาฝากนะครับ ถ้าไฟเข้า แต่กดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ นอกจากสตาร์ทมือแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม เรายังสามารถมาเช็คเรียกว่าต่อตรงได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อตรงได้นะครับ คือตรงนี้ไม่ต้องใช้สตาร์ทมือนะครับ เราแค่ทำให้ขั้วมัน spark กันนะครับครบวงจรเนี่ยครับ ติดแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ แสดงว่าอันเนี้ยแบตมีปัญหานะครับ สวิตช์สตาร์ทมีปัญหานะครับ อันนี้คือแบตดีครับเดี๋ยวลองดูให้ทีครับ ดับนะครับ ไม่ต้องมายุ่งสตาร์ทมือนะครับผม ต่อตรงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบบ้านๆนะครับ ติดแล้วครับ แต่ผมก็ยังมีเทคนิคนะครับ เช็คเรื่องสตาร์ทไม่ติดมาฝากนะครับ ถ้าไฟเข้า แต่กดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ นอกจากสตาร์ทมือแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม เรายังสามารถมาเช็คเรียกว่าต่อตรงได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อตรงได้นะครับ คือตรงนี้ไม่ต้องใช้สตาร์ทมือนะครับ เราแค่ทำให้ขั้วมัน spark กันนะครับครบวงจรเนี่ยครับ ติดแล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ แสดงว่าอันเนี้ยแบตมีปัญหานะครับ